สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ขู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันมื้อเลขออกจ้า วันที่หนึ่งตุลาหกเจ็ดจ้า มาแล้วค่ะสำหรับคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์เนาะค่ะ เอฟ ซี หลายผู้หลายคนกะรอตามตัวเลขเพิ่นมื้อเลขออก เพิ่นก็ได้เขียนให้สาวบ้านนาแล้วจ้ะแต่กะยังย้ำเด้อค่ะเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปแรกเนาะค่ะกะเพิ่นได้ปล่อยตัวเลขไปเนาะกะตามที่เพิ่นเว้าความฝันสู่ฟัง คือฝันเห็นอ่า เจ้าที่ผู้ชายร่างใหญ่ตัวดำนั่นล่ะ มานั่งมองเพิ่นแล้วก็บอกบางสิ่งบางอย่างกับเพิ่นแล้วกะ หลังจากพระนั่นเพิ่นมาฝันอีกพระคือที่บุญข้าวสาก วันโกนกับวันพระกะฝันเห็น ปู่ศิลาสองคืนซ้อน เนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นกะได้ลงไปให้แล้ว ในคลิปนั้นแต่เพิ่นให้ตีเอาเด้อที่ฝันเห็นปู่ศิลานี่เพิ่นบ่ตีให้ กะลองเลื่อนเนาะค่ะเลื่อนไปเบิ่งคลิปที่สาบนาเคยลงให้ แต่ก่อนหน้านั้นเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สาบนากะได้ตามเพิ่นแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็เขียนให้สาบนาเด้ แต่เพิ่นบ่ได้เว้าความฝันหยังให้สาบนาฟังดอกแต่เพิ่นก็ขีดเส้นใต้ให้เด้ค่ะ หวยตัวหนึ่ง ตัวนี้ล่ะก็คือสิเป็นตัวเน้นของเพิ่นคิดว่าเนาะ แต่ว่าซื้อได้บ่ได้ก็พิจารณาเบิ่งแล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะ มักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นสำหรับผู้ใดที่รอตัวเลขของ คนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์เอาไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันว่ามื้อเลขออกมื้อนี้เพิ่นให้ตัวใดและขีดเส้นใต้ให้ตัวใดแต่เพิ่นบ่ได้เว้าอีหยังให้ฟังเด้อค่ะ เพิ่นเขียนเลขให้ซื่อๆก็ลองเบิ่งค่ะสำหรับผู้มักเท่านั้นเด้อค่ะถ้าแม่นว่าบ่มัก กะเลื่อนผ่านค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเป็นความฝันของคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์ในงวดวันที่หนึ่ง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปเบิ่งพร้อมๆกันจ้า ตามนี้เลยพี่น้องค่ะ ตัวเลขของคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์เพิ่นเขียนให้สาบานะแบบนี้เลยเช้าวันเลขออกมือนี่ล่ะมือหวยออก เพิ่นเขียนให้สามตัวหนึ่งห้าสี่แปดแล้วก็สามหก แต่ว่าเพิ่นคือขีดเส้นใต้สี่แปดเลข เลขบ่งามปานใดเด้ค่ะสี่แปดนี่แต่ว่าเพิ่นขีดเส้นใต้ให้ กะลองเบิ่งสำหรับ เอฟ ซี ผู้มักเนาะค่ะอันนี้คือเช้าวันหวยออก แต่สิให้เบิ่งเปรียบเทียบกันกับที่เพิ่นให้มาต่องวดเนาะ จ้ะ อันนี้ ที่คลิปแรกที่สาวนาได้ลงไป เพิ่นเขียนให้นี่หนึ่งสี่หกกับหนึ่งเก้า จ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็ให้เฝ้าระวังเด้อเลขหกกับเลขเก้าส่วนมากเลขหกกับเลขเก้าเพิ่นนี่เฝ้าระวังยาก บางครั้งมันก็กลับหัวเพิ่นว่า สามหกก็ซื้อสามเก้าไว้นำแน่ค่ะกันเนาะค่ะสี่หกก็ซื้อสี่เก้าไว้นำแน่กัน หนึ่งหกก็กันหนึ่งเก้าไว้นำแน่ จ้ะ ก็มีประมาณนี้ล่ะเลขของคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์ เนาะค่ะ เอฟ ซี ขอมาหลายถามมาหลายก็ตามแล้วค่ะมื้อนี้เช้าหวยออกเนาะ เพิ่นก็บอกอยู่ว่าขอให้มีบุญสัมพันธ์ ก็อย่าลืมจ้ามื้อนี้ก็ ไปทำทำบุญในเด้อมื้อนี้มื้อเลขออกลองทำบุญใส่บาตรเนาะค่ะทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ค่ะ ก็ตามนั้นล่ะ ขอให้มีบุญสัมพันธ์กับเพิ่นก็ ขอให้เพิ่นเป็นกระบอกเสียงเนาะค่ะบอกเลขตัวใดก็ให้ เอฟ ซี ถือพี่น้อง จ้ะก็อยากให้สึกสู่คู่สู่คนละทุกอย่างแล้วก็ อยู่กับดวงเนาะสาวนากะ ฝากเป็นแค่แนวทางสำหรับความฝันเนาะ จ้ะผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เปิดค่าการมองเห็นสำหรับตัวเลขคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์ โค้งสุดท้ายคือมือมือเลขออกนี่ละจ้ะ ก็ลองเบิ่งค่ะ ขอให้มีบุญสัมพันธ์เนาะจ้ะหรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องหรืออยากสอบถามสาวบ้านนาโดยตรง ก็สามารถเนาะค่ะ แอด ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code ในคลิปนี้เลยจ้ะ เป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวเด้อนี่ค่ะปักไว้ให้นี่สามารถสอบถามได้เนาะค่ะเนาะคุยกันได้จ้ะเป็นอ่าไลน์ส่วนตัว แต่ว่าสาวบ้านนาบ่มีไลน์กลุ่มจะมีไลน์กลุ่มก็แค่ไลน์ของออีกเป็นทั้งเพื่อนบ้านแค่นั้นจ้ะแต่ว่าถ้าเป็นตัวเลขรัฐบาลไทยนะคะ อ่าช่องทางเดียวที่อยู่ได้คือช่องทาง YouTube เท่านั้นเนาะค่ะเนาะหรือว่าอ่าผู้ใดฝันแม่นๆหรือว่าอ่าสูตรหวยคำนวณแม่นๆเนาะค่ะอยากวางในช่องก็นั่นล่ะค่ะทักทายมาได้โดยตรงเนาะทุกคลิปทุกวิดีโอ สาบนากะย้ำเนาะค่ะให้มีสติเด้อค่ะเด้อเรียงตัวเลขเนาะค่ะ ก็ให้มีสติค่ะมักอาจารย์ใดมักคลิปใดค่อยจัดค่ะบ่มีไผฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดค่ะ ผู้บอกอยู่บุรีรัมย์แต่ว่าผู้หมุนเพิ่นอยู่บางกอกเพิ่นอยู่กองสลากเพิ่นพี่น้อง ก็เป็นแค่แนวทางค่ะมีบุญสัมพันธ์กะสิสุขสิมันเองค่ะ ก็ตามนั้นล่ะค่ะไอ แอด ไอ ดี ไลน์มาเลยค่ะหรือว่าตัวเลขใด เลขดับกะ ฟังเนาะค่ะฟังไว้ซื่อๆก็ได้ถ้าผู้ใดบ่มักเลขดับก็หลายๆคลิปเนาะค่ะ สาบนาก็ได้เห็นหลายๆคลิปที่เอ่อคอมเมนต์มาเนาะค่ะว่าเลขดับบ่มีในกองสลากมันก็แม่นจ้ะแต่ว่าหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์เพิ่นเฮ็ดสูตรเลขดับมาเพื่อประหยัดต้นทุน เด้อค่ะ เพื่อประหยัดต้นทุนเท่านั้นเนาะค่ะเนาะค่ะกะใส่ดุลพินิจคิดเบิ่งค่ะกะอย่าลืมล่ะค่ะ ผู้ใดอยากสุขอยากหมานกะอย่าลืมสะสมแต้มบุญวันละนิดวันละหน่อยทำบุญให้ครบนะคะคู่มือค่ะใส่บาตรหน้าบ้านก็ได้เนาะค่ะขั้นตอนง่ายๆ หรือผู้ใดว่าบ่มีเงินบ่มีทุนพอสิเฮ็ดบุญก็เฮ็ดกับพ่อกับแม่อยู่ในบ้านนะคะก็ได้บุญคือกันพี่น้องเฮ็ดกับพ่อกับแม่แฮ่งได้บุญหลายจ้ะเนาะค่ะเนาะก็ตามนี้ค่ะ มาคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งกริ๊งเปิดข้ามการมองเห็นน้ำจ้ะเอาคลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไป ในงวดวันที่หนึ่งตุลาหกเจ็ดเป็นโค้งสุดท้ายมื้อเลขออกของคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์ขอให้โชคขอให้หมานขอให้ปังขอให้ดังให้รวย สู่หูสู่คุณคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะริวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ